และในขณะที่กำลังขับรถไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดที่โรงเรียนนั้น จู่ๆรถก็ชนเข้ากับตอไม้ขนาดยักษ์ แต่เมื่อทุกคนมองดูดีๆแล้ว กลับพบว่ามันไม่ใช่ตอไม้ แต่มันคือขาของไคจูตั๊กแตนยักษ์ นี่มันเจ้าคามาคุรัสชัดๆ คามาคุรัสไล่กระทืบรถ และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ลุงสไตล์พยายามขับซิกแซกเพื่อหลบการโจมตีของไคจูยักษ์ จนในที่สุดก็ขับมาถึงห้าง โดยเจ้าคามาคูรัสก็ตามมาอย่างกระชั้นชิด มันเหวี่ยงกรงเล็บฉีกหลังคารถ แต่ก็ไม่เจอใครในรถ เพราะทุกคนหนีมาหลบกันในห้าง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อเหล่าปีศาจอสูรกายในหนังสือกลับมามีชีวิต แล้วออกมาไล่เขมือบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ทางเดียวที่จะกำจัดมันได้ คือกักขังมันในหนังสืออีกครั้งกับ Goosebumps คืนอัศจรรย์ขนหัวลุก เรื่องราวจะสนุกสุดมันและซาบซึ้งขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ถ้าเกิดคุณต้องย้ายบ้าน แล้วก็พบว่าเพื่อนบ้านเป็นสาวน่ารักที่ตรงสเปค แต่เธอดันมีคุณพ่อเป็นตาลุงสุดเพี้ยนที่พร้อมจะเตะก้านคอใครก็ตามที่มาแจกขนมจีบลูกสาวสุด love และนี่คือเรื่องราวของแซคที่เพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ และฮันนาสาวน่ารักที่อยู่ข้างบ้าน และพ่อสุดโหดของเธอคุณลุงสไตล์โดยเหตุผลที่แซคต้องย้ายบ้าน เพราะคุณแม่ย้ายมารับตำแหน่งรองอาจารย์ใหญ่ในเมืองนี้ แซคได้เพื่อนใหม่แล้วเขาชื่อแชมป์แต่สาวที่เขาแอบปิ๊งดันเรียกเขาว่าเฉิมซะงั้น ต่อมาในเย็นวันนั้นแซคออกมาทิ้งขยะข้างบ้าน แล้วเขาก็เจอฮันนาทั้งคู่คุยกันถูกคอมาก ฮันนาบอกว่าเธอมีสถานที่เจ๋งๆด้วย เธอชวนแซคเดินเข้าไปในป่าแถวบ้าน ไปยังสวนสนุกร้าง แม้เครื่องเล่นจะเจ๊งหมดแล้ว แต่ยังมีไฟฟ้าใช้ และวิวบนชิงช้าสวรรค์ก็สวยมาก ต่อมาเมื่อทั้งคู่กลับบ้าน พ่อของฮันน่าก็จับได้ว่าเธอแอบหนีเที่ยว แถมยังไปกับแซคอีกด้วย ฮันน่าทะเลาะกับพ่อหนักมาก ทันใดนั้นแซคที่แอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ก็ได้ยินเสียงฮันน่ากรีดลั่น เธอจะต้องโดนพ่อโรคจิตทำร้ายแน่ๆ แซคจึงวิ่งไปเคาะประตูบ้านฮันน่า แต่ลุงสไตล์ก็ไล่แซคให้กลับบ้านไปซะ แซคเห็นท่าไม่ดีแล้ว เขาจึงโทรแจ้งตำรวจ แต่ลุงสไตล์ก็บอกตำรวจว่าเขาอยู่บ้านคนเดียว และเสียงกรีดที่แซคได้ยินก็เป็นเสียงจากหนังสยองขวัญ แซคจึงโดนคุณแม่ว่า และโดนตำรวจหาว่าเสพมาใช่ไหม แต่ลุงสไตล์บอกว่าเขาอยู่บ้านคนเดียว ทั้งๆที่เขาอยู่กับฮันน่า นั่นแปลว่าลุงแกโกหกแน่ๆ แซคจึงเลียนเสียงตำรวจ โทรไปบอกลุงสไตล์เชิญเขาไปสอบปากคำที่โรงพัก จากนั้นก็โทรเรียกแชมป์ให้มาที่บ้าน แล้วพากันบุกเข้าไปช่วยฮันน่า โดยใต้ถุนบ้านก็มีกับดักหมีวางอยู่เพียบ ขืนเดินสุ่มสี่สุ่มห้ามีหวังโดนหนีบขาขาดแน่ พวกแซกเดินเข้ามาในบ้าน ในขณะกำลังเดินหาฮันนาทั้งคู่ก็เจอชั้นหนังสือ เป็นต้นฉบับนิยายสยองขวัญ นิทานหลอนๆที่โด่งดังมาก โดยหนังสือแต่ละเล่มถูกล็อกไว้ด้วย ในหนังสืออาจจะมีกุญแจห้องนอนฮันนาซ่อนอยู่ก็ได้ แซกจึงลองไขล็อก ทันใดนั้นฮันนาก็โผล่มา เธอไม่ได้โดนพ่อจับล่ามโซ่อย่างที่แซกคิด แต่ฮันนาตกใจมากเมื่อรู้ว่าแซกไขล็อกหนังสือแล้ว หนังสือถูกเปิดตัวอักษรต่างๆลอยขึ้น และล้อมรวมร่างจนกลายเป็นคิงคองเผือกตัวใหญ่ยักษ์ มันคือปีศาจที่อยู่ในเนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้ แชมป์กรีดลั่น คิงคองเผือกเองก็คำรามลั่น ก่อนจะพุ่งทะลุกำแพงบ้านและวิ่งหายเข้าไปในเมืองแล้ว ฮันน่าบอกว่าถ้าจับมันกลับมาไม่ได้ มีหวังโดนพ่อด่ายับแน่ พวกแซกตามคิงคองเผือกมาที่ลานฮอกกี้ มันกำลังเขมือบขนมในตู้ ทันทีที่ฮันน่าเปิดล็อกหนังสือ คิงคองเผือกก็หยุดเขมือบช็อกโกแลต มันรู้ว่าฮันน่ากำลังจะจับมัน มันจะไม่ยอมติดอยู่ในหนังสืออีกแล้ว คิงคองเผือกปัดหนังสือทิ้ง มันเหวี่ยงหมัดต่อยจนพื้นน้ำแข็งร้าว พวกแซกพากันเผ่นหนีสุดชีวิต โดยมีคิงคองเผือกไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง และในขณะที่พวกแซกกำลังแย่ ลุงสไตน์ก็โผล่มาช่วย เขาดูดคิงคองเผือกเข้าไปในนิทานที่มันหลุดออกมา แล้วปิดล็อกหนังสือไว้ เพียงเท่านี้มันก็ออกมาอาละวาดไม่ได้ แต่เรายังไม่รู้ว่ามีปีศาจตนอื่นหลุดออกมาอีกไหม ทุกคนจึงรีบกลับมาที่บ้าน โดยลุงสไตน์อธิบายว่าตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาโดนเด็กคนอื่นๆรุมแกล้ง ลุงจึงไม่มีเพื่อน ลุงสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้น ผ่านทางตัวอักษร โดยใช้เครื่องพิมพ์ดีดสมิธโคโรนา และด้วยความโกรธแค้นที่อยากจะเอาคืนบ้าง บวกกับพลังลึกลับที่อยู่ในพิมพ์ดีดเครื่องนั้นทำให้เหล่าปีศาจที่ลุงสร้างมีตัวตน และลุงก็ใช้พวกมันไปหลอกหลอนเหล่าเด็กๆที่มาแกล้ง โดยในขณะกำลังคุยกันอยู่นั้น ทุกคนก็ต้องชะงัก เพราะตัวปัญหาที่รับมือยากที่สุดได้หลุดออกมาแล้ว มันคือสแลปปี้หุ่นเชิดผีสิง มันไม่แข็งแกร่งแต่มันโคตรจะเจ้าเล่ห์เจ้าสแลปปี้เผาหนังสือของมันทิ้ง เพียงเท่านี้ก็ดูดมันกลับเข้าไปในหนังสือไม่ได้ แถมมันยังขโมยหนังสือเล่มอื่นๆไปด้วย สแลปปี้เผาหนังสือทิ้ง มันปลดปล่อยฝูงปีศาจออกมาอาละวาด มีกองทัพปีศาจคนแคระเดินยั้วเยี้ยอยู่เต็มบ้าน มันจับลุงสไตน์มัด แล้วกะจะยัดเขาเข้าเตาอบทำเป็นหมูย่าง แม้จะเอาไม้หวดมันจนแหลกเป็นชิ้นๆ แต่มันก็กลับคืนสภาพเดิมได้ พวกแซกพากันเผ่นหนีออกมาทางใต้ถุนบ้าน ฝูงปีศาจคนแคระโดนกับดักหมีงับจนร่างเละ และในที่สุดพวกแซกก็หนีออกมาได้ ทางด้านสแลปปี้มันเผาหนังสือทิ้ง ปลดปล่อยอสูรกายออกมาอาละวาด มีทั้งต้นไม้กินคนขนาดยักษ์อย่างกาไบโอลันเต้ กองทัพเอเลี่ยนที่ยิงเลเซอร์แช่แข็งชาวบ้าน และน้องหมาพุดเดิ้ลที่บินได้ แถมยังดุกว่าร็อกไวเลอร์ ทางเดียวที่จะกำจัดปีศาจทุกตนได้ คือลุงสไตน์ต้องเขียนนิยายเรื่องใหม่ แต่งให้ปีศาจทุกตนโดนดูดเข้าไปในหนังสืออีกครั้ง และในขณะที่กำลังขับรถไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดที่โรงเรียนนั้น จู่ๆรถก็ชนเข้ากับตอไม้ขนาดยักษ์ แต่เมื่อทุกคนมองดูดีๆแล้ว กลับพบว่ามันไม่ใช่ตอไม้ แต่มันคือขาของไคจูตั๊กแตนยักษ์ นี่มันเจ้าคามาคุรัสชัดๆ คามาคุรัสไล่กระทืบรถ และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ลุงสไตน์พยายามขับซิกแซกเพื่อหลบการโจมตีของไคจูยักษ์ จนในที่สุดก็ขับมาถึงห้าง โดยเจ้าคามาคูรัสก็ตามมาอย่างกระชั้นชิด มันเหวี่ยงกล่องเล็บฉีกหลังคารถ แต่ก็ไม่เจอใครในรถ เพราะทุกคนหนีมาหลบกันในห้าง แต่ในห้างหรือที่ไหนๆก็ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว เพราะมีมนุษย์หมาป่ากำลังเขมือบเนื้อสดๆอยู่ในห้าง โดยมนุษย์หมาป่าก็ได้ยินเสียงแชมป์เปิดขวดน้ำส้ม ทุกคนต่างพากันหาที่ซ่อน แต่มนุษย์หมาป่าก็เจอพวกเขา และไล่เขมือบพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง พวกแซกหนีออกมาทางหลังร้าน แต่มนุษย์หมาป่าก็ไล่ตามมาไม่เลิก แต่แล้วทันใดนั้นลอเดนคุณน้าของแซกก็ขับรถชนมนุษย์หมาป่าจนมันสลบไปแล้ว ตอนนี้เหลืออีกไม่ไกลก็จะถึงโรงเรียนแล้ว เดินผ่านสุสานนี้ไปก็ถึงแล้ว ในขณะกำลังเดินกันอยู่นั้น แสงจันทร์ก็ส่องลงมาโดนฮันนาทันใดนั้น ตัวเธอก็เรืองแสงแล้วกลายเป็นสีฟ้า มันแปลว่าฮันนาคือหนึ่งในปีศาจที่ลุงสไตน์สร้างขึ้น แต่ดูเหมือนเธอจะยังไม่รู้เรื่องนี้ เป็นเวลาเดียวกับที่กองทัพซอมบี้ชอนชัยขึ้นมาจากหลุม พวกแซกพากันเผ่นหนีสุดชีวิต จนในที่สุดก็มาถึงโรงเรียนแล้ว จะต้องแยกกันหาเครื่องพิมพ์ดีดให้พบ ฮันน่าจะไปกับแชมป์แซกจึงใช้โอกาสนี้บอกลุงสไตน์ว่าเขารู้แล้วว่าฮันน่าไม่ใช่มนุษย์ ลุงสไตน์บอกว่าเขาโดดเดี่ยวและอยากมีลูก ลุงจึงเขียนนิยายเพื่อสร้างฮันน่ามอบความรักให้และดูแลเธอเหมือนลูกสาวแท้ๆ โดยฮันน่าก็โผล่มาบอกว่าเธอเจอเครื่องพิมพ์ดีดแล้ว ตอนนี้ในโรงยิมกำลังจัดปาร์ตี้ พวกแซกจะต้องไปบอกให้ทุกคนรู้ว่ามีกองทัพอสูรกายกำลังอาละวาด ในตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อ แต่เมื่อเห็นตั๊กแตนยักษ์ทะลวงตึกเข้ามาเขมือบเพื่อน ทุกคนจึงเชื่อ แล้วพากันกรีดลั่น เจ้าสแลปปี้สั่งให้คนแคระเผาหนังสือทิ้ง ปลดปล่อยฝูงปีศาจออกมาเป็นกองทัพ ทุกคนจะต้องช่วยกันปิดทุกทางเข้า เพื่อถ่วงเวลาให้ลุงสไตน์เขียนนิยายให้เสร็จให้ได้ กองทัพปีศาจนับร้อยบุกโจมตีโรงเรียน มันพังประตูเข้ามาแล้ว ทั้งโรงเรียนเต็มไปด้วยปีศาจที่กำลังคลุ้มคลั่ง โดยสแลปปี้ก็โผล่มา แล้วปิดกระเป๋าพิมพ์ดีดหนีบนิ้วลุงสไตน์จนหัก ลุงเขียนนิยายต่อไม่ได้ กองทัพปีศาจและเจ้าต้นไม้ยักษ์ไบโอลันเต้ชอนชัยไปทั่วทั้งโรงเรียนแล้ว ปีศาจพวกนี้ตามล่าลุงสไตน์ลุงจึงขับรถโรงเรียนหนี โดยมีกองทัพปีศาจไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง เจ้าคามาคูรัสบินมาตะปบรถโรงเรียนจนพลิกคว่ำ ฝูงปีศาจบุกมาโจมตีรถ แต่ลุงสไตน์ไม่ได้อยู่ในรถคันนี้ พวกปีศาจติดกับดักซะแล้ว ทันทีที่ปีศาจเปิดประตูรถ รถก็ระเบิดตู้มเกิดเป็นโกโก้คลันช์ทางด้านพวกแซกก็หนีมาหลบที่สวนสนุกร้าง และพยายามเขียนนิยายต่อ แต่เจ้าสแลปปี้ก็ตามมาเจอพวกเขา เจ้าสแลปปี้ปลดปล่อยปีศาจสุดโหดออกมา มันคือปีศาจเมือก สีชมพูตัวใหญ่ยักษ์ที่จะเขมือบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า โดยลุงสไตน์จะทวงเวลามันไว้ พวกแซกจะต้องหนีขึ้นไปหลบบนชิงช้า แล้วเขียนนิยายให้จบให้ได้ ปีศาจเมือกเขมือบลุงสไตน์เข้าไปแล้ว กองทัพปีศาจแห่กันมาบุกปิดล้อม โดยแซกก็เขียนนิยายจบจนได้ แต่เขากลับลืมเขียนให้ยกเว้นฮันนาทันทีที่เปิดหนังสือ ปีศาจเมือกยักษ์ เจ้าคามาคุรัสเหล่าปีศาจน้อยใหญ่รวมถึงฮันนาก็โดนดูดเข้าไปในหนังสือด้วย แซกพยายามกอดเธอไว้ แต่ก็ช่วยเธอไม่ได้ โดยฮันนาก็บอกลาแซกและจูบลาเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะโดนดูดหายเข้าไปในหนังสือแล้ว หลายวันต่อมาลุงสไตน์ต้องมาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ แทนอาจารย์คนเก่าที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ปีศาจบุกโจมตี โดยแซกก็ยังทำใจไม่ได้ที่เขาสูญเสียฮันนาแต่หลังเลิกเรียนวันนั้นแซกก็ต้องกลับมาใจฟูอีกครั้ง เมื่อเขาเห็นฮันนานั่นก็เพราะลุงสไตน์เขียนนิยายเรื่องใหม่ทำให้เธอกลับมามีชีวิต และเผานิยายของเธอทิ้งด้วย เพื่อที่เธอจะไม่ต้องกลับเข้าไปอยู่ในหนังสืออีกแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดก็จบแบบ happy ending ก็จบกันไปแล้วครับกับ Goosebumps คืนอัศจรรย์ขนหัวลุก เพื่อนๆรับชมแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆ ก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย